ภารกิจเยี่ยมบ้านโซนป่าอ้อย ไม่พอ อยู่ใกล้โซนป่าข้าวด้วย มีทั้งป่าอ้อยป่าข้าว อ้อกับป่ายูคา รถแรง <laughs> นะขับเวฟดำในตำนานอ่ะ ครูนะวันนี้เวฟดำในตำนาน ภารกิจเยี่ยมบ้าน เหลืออีกหลังเดียวนักเรียนไม่อยู่ แม้เราจะขับรถแต่เราก็สามารถที่จะเซลฟี่ได้นะคะ แล้วก็ป้องกันอันตรายได้ไหมเนี่ย <laughs>